กำคุณมาหอดเลยพี่ตีเรียบงายไปเอาขม่าตรงนเอาขมาดลย

คุณไปนั่งเพิ่เปียเิ่องเปียกเข้ามาบางอปอกครับเ้า่อกัน้ี่มข้าเออจุ้ข้าห่องนกคนหีดิข้าเจ้าเออหริหิริมนเมิตรจุงงข่าพาควรเอออันนี้ข้าเจ้าจุงขมาป้อนจาโอ้โเข่าได้สัได้ไปอได้ไปน้องได้เจริญน้ำเน่าเน่ S <S ใช่น้ำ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 เอาขามา <S <S 2> <S 2> สบายดีนะจ๊ะนี่พี่น้องร้านไส้กับร้านสะไพ้ทัาไทย,ยเอฟซีนี่ยนี่แหละเป็นพิธทีที่เรียบง่ายง่ายแต่ว่าต่างกันกรบบ้านเฮาในหนึ่งบ้านเฮาสิจุ้งเขาพักควันผูกคอตัอแขนแล้วจึงได้จุ้งเขาห้องหอ ทางทังบ้านร้านไผ่นี่จุ้มเขาหองหอเลยก้อนไข่แล้วจังออกผูแคมป์ับฝายไส้โบ่มามาบ่นมาอไซ้้ก่อนบบยล่างมือแล้วบ่เคยห่ะเข้มบ่ได้เ

จ้ำแต่ไข่จ้ำเบิดสุแนวนี่มันลายมันใหญ่เลยเจ้าเข่าจะเอาคำใหญ่แล้วมันขับเขาบปใช่น้อยจ้ำแจ่วจ้ำเออจ้ำอย่างเออแนวจ้ำคูแนวเออกาแฟชัยชัยจ้ำไข่ปลาเออแล้วก็คำนี้แล้วก็ม่วงก้าวลงไปยบ่อไปมือจะไปบ่อจ้ำคือกันเออจ้ำเบิร์ตชูจ้ำคือเจ้าป้อนลูกเจ้านายมือปาจ้ำเบิดสี เออจ้ำเบอรแชูเนลเพล็กกับโอชินเดอร์แล้วก็เอามือเอามือควายกันป้อนป้อนร้านไผ่ครับใส่ใส่ไข่ลายมันนวะใส่เบิร์ดชบาไม่ใช่บุคับป่าก็ตีไม่คับกพอดเอาคำเดียวนี่ ไปบานกินน้ำเออน้กินเพชรคือเค็มกักินนวดแล้วัปแน้วบ่แนแนเอปทั้งนังบ่ได้ป้อนบ่เออเนียน่ะบ่เออป้อนคนท่เอามกอะยายังไงใช่ยังไเออไปบ่นี้ไปเขากินแล้วก่อน กินน้ำเรียบร้อยก่อนจะออกเออเอาออกตาหัวดลยเนาะต่างกันน้อยหนึ่งเงินผ่าเข่าสีเหล่

หมอบคาสินสอบนับคุปปะเออเอาคันไหนเราว่างเฉยคันป่ะนี่เอามอบให้เล่าก่อนไงล่านาบเอามอบให้เล่าก่อนยังไงเล่านับ

bạn nữa này chứ còn hết lẽo còn nói <laughs> thằng cái cái này cái อาผูกแขในชั้นาปัยุ่เกนใน้องภาพนั่นเลยมันจะตกใจฮะเรอไรนรอีอยู่อยงได้ให้เนลูกหลานไหตลอดไปจะย าปิงเทียนเด้อเจ้าบ้าเจ้าสาวเด้อตั้งใจฟังเด้อน่าขาเาเปลี่ยนเเปิดเขา้วยย่อยเปิดออก้าเป่าด้เหรอข้วใบย่อมีเปล่ารอัไปบย่อยมีเหมือนกันรับมมีหมมีหมเออเออตัวนี้อีกเอออือาวใสิปักอือมาดูดน้ไเ่อือ

เอนเสื้อใส่เสื้อเน็บทั้งหลังว่า่ตห้างัไม้มเนียไหมฮะทั้งคุณทั้งคุณทั้งพี่ตัวเดียวนียตัเดมติตัวอีกเมียเจลตัวตันเเนี่ยดำขเ้ เอาสีสีอไสคือไสน่ยงร้อยนี่แวก็อย่าวกอะรตางเอาแล้วขาวย่าไยปัน่อนปัญญาฉุกิ เป็นดงเพราะว่าดีมันดีมันดีคนควรเราควรมันดีวันนี้ควรข้นูแก้มเลเจ้าคใหให้คขึ้นเพาว่าเ็เาะเ็เขึ้นเียเอ้อใาที่ยงงยเยนานนี่ใชเนี่ยหลายเจ้นั่งแตกเจ้า

bây kê cả kê lấy đi bà đồng à phụ เอา ao พ่ายจะ Mẹ đông đó mà ông mưa là đỡ là bảo phục là ông mưa là đơn là à lán cả hải ông mưa lột là mà cái chay nhai đam thế bà này ông mưa lột là โอ้ยหัวผูเช้ามาบัดลาเพะพ่อไอหัวได้เมเพื่อนกันพออหวเพ่อเด้หัวงานเจ้าบาวก็มาเหลืองเนเฮ้ยไม่ได้แต่งนา ทรรมาซาธรรมาาเจ้าบาวกับทรมาซาเราไม่ได้แต่งหนากบแคนเอ้าร้านร้านมาผูกร้านูร่าอลาแล้วละกำมพนร้านไปร้านใชผูกแล้วแล้วไป่น่ะตาดำมัน

อีนางเงินยิบออกเงินอตอแก่ส่งซ้อนเป็นสลิมคนอ่ะแล้วพิธีเป็นทีเี็บหอยพี่น้องตอนนี้แล้วพิธีเป็นทีเี็บหอยผูกคอตอแคน แล้วเนาะปะ้าเมาจะขอจบคลิปไว้สำนีก่อนตามชมคลิปต่อไปว่ามียังห้เบิ่งแน่ปบรรยากาศอยู่ในงานอยู่ทางเงื่อนเจ้าสาวบ้านน้องวัดเมื่องสองคนเพลงสวรรค์กันขอกันคลิปหนาเดี๋ยวจะเด้อเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไป